สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมมาที่ ตลาดสดอำเภองาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนแล้วก็สถานีตำรวจ สถานีย่อยนะคะ จะพามาชมบรรยากาศตลาดยามเช้า ของอำเภองาวนะ จะเป็นตลาดเล็กๆ จะมีของชาวบ้านเข้ามาขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตลาดชาวบ้านเขามาขายของนะคะ อันนี้อย่างเจ้าเนี่ย อ๋อ มันแก้วเนาะ มันแตง
20 บาท
เจ้า
สวยๆค่ะ
<laughs>
พริกสวยๆค่ะ อ้าว พริก
หอมป้อมนี่ขายจะได้เนี่ย
10 บาทเจ้า ลุ้น 10 บาท
อ๋อ นี่ผักชีชาวบ้านเขานะเอามาขาย วันนี้พี่หอมจะพูดภาษาพื้นบ้านนะ
น้ำม่วนน้ำน้อยมันบ่ได้อยู่ลกแหละ มัวแต่เอาเงินก้อนใหญ่มา
10 บาทนี่แต่ได้ลุ้นนะเนี่ย
เจ้า
มันเนี่ยกะ
เจ้า
อันตา ซื้อเหรอ หอมป้อมเนี่ย
เอากับ
เอามัดหนึ่ง
ต้นหอมหอมฟาร์ม
ตามแล้วนะครับว่า
อ้าวพริกกองละ20 ไปเลย ฮะ
ถั่วเหลืองต้มขายจะได้เนี่ย
ห้ามัดเจ้านี่แม่นี่เจ้าบาท
อ๋อ เอออ่ะ อ่ะ อันนี้ดีกว่าแบ่งอ่ะ
กินเลยจ้า ใหม่ตรงปีใหม่
อันนี้จะเป็นตุงเนาะ
ตรงไปปักสาย
เดี๋ยวขออนุญาตอู้ไทยเนาะเพราะว่า
จ้า
<laughs> ลง YouTube เดี๋ยวเขาฟังบ้านเฮามาหูเรื่อง
อันนี้ไปปักซ้าย
เออ
ตรงปีใหม่ 12 ราศี
อันนี้เป็นประเพณีทางเหนือเขาจะใช้กันเนี่ยเขาจะปักกันอย่างเงี้ย
จ้า
เนี่ยฤดูสงกรานต์เขาก็จะมีขายอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะเขาจะมีขายอย่างเงี้ย เอาไว้ตอน ก่อเจดีย์ทรายเขาจะเอาเสียบเสียบแล้วก็เอาไปปัก ขอทายน้อยเนาะ
ทายทายเจ้า ทายไม่ตลอดนะ
<laughs>
มันมีร้อนมากกว่านี้
อืม อันนี้ก็จะเป็นของพื้นบ้านจริงๆเลยนะ
อันนี้ของตามภูตามบ้านนะเจ้า
อ่า
อันนี้กับมะนาวอันนี้กับบัตตัว นี่น้องไม่
อันนี้อย่างหนูกะ
อันหอกเจ้า
อ๋อ
กระลอกกระแต
อันนี้ก็จะเป็นกระรอก
เจ้า คนไทยเขาห้องกระลอกเนาะเมียงห้อง
กระรอกกระแต
อัน
บ้านเฮา บ้านเฮาห้องกันในแจ้
ในนี่อย่างหนึ่งมันจะตัวน้อยเจ้ามันจะบางอันนี้หอกเจ้า
อ๋อ กระรอก
เจ้า
อันนี้
อ้าวอันนั้นไม่ซักเอาทาเป็น
อ๋อเขี้ยวไฟเอ
เขี้ยวกอไฟกอทาน
อ
เพราะว่าเกี้ยวมันแปลง
อืม สนใจก็เพิ่งมิ่มอย่างเนี้ย ขอพายนะเจ้า
เอาเลยตามสบายพี่
<laughs> อันนี้จะเป็นน้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบน้ำพริกแกงพริกข่าพริกตาแดงน้ำพริกแมงดา
ของทางเหนือ
มีน้ำปูด้วย
เนี่ยมีทุกอย่างเลย
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาแหนมหมู บาบินมีกรอบพึ่ง
มีทุกอย่าง <laughs>
ปีใหม่มาทีแหละ
เจ้า โอ้ อันนี้ก็จะเป็นเขาลาบสำเร็จมานะจากเขียงหมูเลยนะเนี่ย
มะม่วงเจ้า
ขอทายนะเจ้าเนาะ
เจ้า แกงไตปลา
แกงไทยนี่
เจ้า
แกงใต้
นี่แกงใต้นี่แกงไทย
อ๋อ ฮะ ถ่ายลงไปดู YouTube
ลง YouTube เท่าไหร่ได้เงินนะลงกี่วิ
ฮะ
ถ่ายลง YouTube ก็ได้ลงถ้าเขากดไลค์เยอะได้เยอะไหม
<laughs> มันเมินมาเตือนหนึ่ง
เจ้า
นี่ตลาดพื้นบ้านนะเนี่ยจะมีแกงไตปลา
มีพะแนง
มีอาหารภาคกลาง
แล้วก็
มีพะแนง
มีไอ้นั่น
ตำขนุน
มียำมะม่วง
อ้าวยำมะม่วงกะ
เจ้า
นึกว่าตำมะมันหนุนอ๋อ
ยำมะม่วงเจ้า
อืม
ยำใส่ เครื่อง
นี่ใคร มางาวไม่ต้องกลัวอด จะอดนะ
อืม
<laughs> ว่าอาหารภาคใต้อาหารภาคกลาง
อืม อาหารไทย เจ้า
ขอทายนะเจ้าเนาะ โอ้นี่หน่อไม้สด อ๋อมีแต่บักควางเนาะยังมีแมลงเดียว อันนี้หน่อไม้ปีบเนาะ
หน่อไม้ต้ม
อ๋อ นี่หน่อไม้ต้มกันเจ้า อันนี้เปิ้นหาจะเลี้ยงเอากันเนาะ ปลูกเลี้ยง
ห่อหมกไทย 20 บาทจ้า ห่อหมกไทยจ้ะ ห่อหมกไทยปลา
ขออภัยนะเจ้าเนาะ
ขายเลยเจ้า
แอ๊บป๋าเนาะ อันนี้เขาจะเรียกแอ๊บปลาซิวนะ
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อย เขาจะเอาไปปิ้ง นี่ก็จะเป็นยาฉุน ยาสูบ
ยาสูบ นี่นะ คนก็ไม่ไปข้างเลยแบบบอกให้คนไปเข้าพริก วันนี้ก็พริก
มีอยู่ก้า แต่บ่ได้ใส่
ของมี
โอ้ อันนี้ยำหนัง
หนังใส่หมุน
เนี่ยจะหอมมากเลย ยำหนังทางภาคเหนือเขาไม่ได้ใส่มะนาวนะ
ใส่
ใส่กอ
สมุนไพรทางเหนือ นี่แหละมะแข่น
อันนี้จะเป็นตำมดแดง ตำมดแดง
นี่ตัวสองไงเป็น
อันนั้นเป็นป๋าแม่นอ
ใช่ นี่เป็นแมง
อ๋อ
แมงห่อ
อ๋อ
ใครมาผักหวาน
อันนี้ไก่ แม่นอ แม่นก็ไก่อ่ะมันใหญ่กะ
ใช่ แมงเห็น
อ๋อ ขอบคุณเจ้า อ๋อ บะฝางมันก็สุกแล้วนี่ ขอถ่ายเนาะ
จ้า ได้เลยค่ะ ไม่คิดค่าถ่าย
<laughs> อย่าไปคิดเลย เมินๆ มาถ่ายเตื้อ <laughs> ขอบคุณจาดนัก มันเนี่ยมาผ่อธรรมชาติบ้านเฮานะ ขอถ่ายนะเจ้าเนาะ
นี่เปิ้นมาถ่ายรูปนี่ ถ่ายให้ถ่ายดีน่ะ
ถ่ายดีเจ้า ถ่ายดี ผ่อลงยูทูบ
คนถ่ายดีจ้ะ
ถ่ายดีก่ะ ถ่ายลงยูทูบ บ่ได้ผ่อ บ่ได้ถ่ายคน
เจ้า มันถ่ายของ
ถ่ายผัก ผักพื้นบ้าน
ใส่ไปลง ถ่ายไปลงยูทูบเลย
เจ้า ยังตี้เปิดๆ ผ่อกั๋นนั่นเนาะ <laughs> อันนี้จะมาแอ่วบ้านเฮากับมาถ่ายเหียหน้อยนึ่ง เจ้า โอ้ เห็นแล้วเนี่ย ดอกแค เออ จัดเหมาะ เหมาะขนาดเลย
ดอกแค
ดอกแค
โอ้ ไฟมืดให้ล่ะ ไฟนี่ให้ล่ะ
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
โอ้ ได้ผักบุ้งกับหวานเนี่ย มาซื้อผักบุ้งเนี่ย
เจ้ามานี่ซื้อผักบุ้งนี่กะ
โอ้
แก่นผักหวานนี่มันแก่นแก่กว่าแก่นหนุ่มอยู่เนี่ย
แก่ก็มี หนุ่มก็มี แก่นแก่แกะกิ๋นตังในจ้ะ
อ๋อ
อันหนุ่มนี่ก็
แต่ว่ายัง
ได้หมดเลย
ยังบ่เอาไปอันเพาะเตรียมเนาะ
มันยังบ่สุกเลย
มันยังบ่สุก
ต้องสุกเหลืองๆ
อ๋อ
แก่ก็นึ่งกิ๋น
เจ้า
ลวกก็ได้
โอ้
ถั่วดำ
ถั่วดำ
ขายพริกสวนน้องนี่ พริกแดงน้องนี่ เหมาะ
กะมา
สดจากสวนเลยค่ะ
เนี่ย พริกขี้หนู สดๆ จากสวนเลย ปลอดสารด้วย
เจ้า
อ้าว มะกอก
คือเก่า
110 บาท 210
ขนมจีนน่ากินมากเลย เนาะ แป๋งเองอะเจ้าเนี่ย
เจ้า แป๋งเองเจ้า
บรรยากาศเก่าๆ บ้านเฮา สมัยก่อนแม่น้องก็ขายอยู่นี่แหละ แต่ก่อนกาดเก่าๆ นะ บ่มีหลังคาเตื้อ ขอถ่ายหน้อยเนาะเจ้าเนาะ
ได้เลย ตามสบายเจ้า
<laughs> ขอบคุณเจ้า โอ้ย มีแล้วนี่ ผักสลิด ผักก็แก้เนาะ
เจ้า
อันนี้ใครรู้จักมั่งคะเนี่ย ว่าเป็นผักอะไร เนี่ย ใครรู้มั่งว่าเป็นผักอะไร ถ้าบ้านพี่หอมเรียกผักก็แก้นะ
ผักประกาศอย่างเงี้ย
<laughs> ผักประกาศตี๋เมีย อันนั้นดำๆ นั่นหยังนะ
เม็ดดอกนางรัก
อ๋อ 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 อ๋อ
ว่ามี จริงๆ อย่างนี้นั่นก็จ้าง
อันนี้อะไรเอ่ย ใครรู้มั่ง อันนี้เปิ้นกิ๋นจาใดเจ้าเนี่ย
เต้าใดเจ้าเนี่ย
อันนี้ขายมัดน้อยนะ มัด 10 บาท ถุงนั้น 50 บาท หกมัด
ไปหาอะไรเนี่ยก็เป๋นคน
50 บาท หกมัด
อันนี้ อ๋อ เป๋นของอันนี้มันก่อ
เจ้า
อ๋อ แต่อันนี้มันแก่ อันนี้มันอ่อน
เต้าเดียวกั๋นหมดเจ้า ถ้าจะมาขาย 20 30 เดี๋ยวมันกะหลำเจ้า
เนาะ
ถ้าขายเป๋นมัดน้อยก็มัดน้อยไปเลย
น่าดีฮักกั๋นเนาะ มันหายากอย่างว่านั่นแหละ
โอ้ บ่มีเจ้า หมดกาดงาวจะมีตี้เดียวเอี้ย มีคนสองคนหกไปสอนนะ
อันนี้ขายจาใดเจ้าเนี่ย จะคานเนี่ย
จะคานก้มเสา
ก้มเสา ก้ม 15 มีน้อย
อันนี้เป๋นฮ้องจะคาน
เปล่าเด้อก่อน
เจ้า
คานจิ้น
สวนอันตี้เก๊ามันน่ะ น้องยังบ่มา แต่เพราะมันเขาตัดทางบนมันก่อน ตัดให้เจ้าอี้
นี่กิ่งมันนี่เก๊ามันเจ้า
มันอยู่กี่โมง เจื้อ มันเป๋นเครือ เขาก็ตัดนี่หยุดไปก่อน เขาก็ไปตัดเอามาลูน
แสดงว่าเป๋นอัน
เครือมันก็ต้องติดก็ไม้
เป๋นเก๊าใหญ่ๆ เนาะ
มันติดก็ไม้เนี่ย มันหวานไปขึ้นก็ไม้
เปิ้นไง ไก่ดมก็ไม้แล้วเนาะ
ให้มันดี มันจะมีละ
แม่นละ
บ้านเก่าปลูกไว้ พ่อเจ้าเปิ้นต๋ายหมด
อันนี้ทางภาคเหนือเขาเรียกจะคานนะ
จะคาน
<laughs> แต่ทางภาคกลางเขาน่าจะฮ้องไอ้หยังของหมู่เนาะ
บ่มีหมู่ปี้ ภาคกลางเปิ้นอาจจะบ่มี นี่มันของดอยของหยังเนาะ เดิมมันมาจากของดอยน่ะ ของอยู่ป่าอยู่ดอย
เอานี่เนาะ
ของอยู่ป่าอยู่ดอยอันนี้
มันเวลาเอาไปเก็บนั่นแหละ มันจะเก็บยาก
เฮ้ย ปี้ต้องเอาอี้
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็น ใส่ถุงเนี่ย
มันเน่าเนาะ
เจ้า บ่อั้นเอาฝังทรายให้ลุงวันเนาะ เอาทรายก็ถมไว้
เออ เอาทรายเขาถมไว้ ถ้าบ้านเฮามีสวนอย่างทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ถ้าเอาหน้าก็เอาไปฝังก็ได้ มันจะแตกฮากหื้อมันหวานขึ้นมาใหม่
อ๋อ เอาไปเพาะได้เลยเนี่ย นี่
เนี่ย เอาไปนอนดินเลยนี่น่ะ
อ๋อ
คือมาแต่เฮาก็กกกิ๋นตัดนี่ มันบ่มีต๋านี่ นี่เฮาก็คือเอา
อ๋อ เว้นๆ เนี่ย แต่ต๋ามเฮาก็เอาไปบงนี่เนาะ
ตังต๋านี่เอาไปบง อ้าว ค่ะ
ขอบคุณเจ้า หื้อชาย อ่ะ อันนี้ อันนี้
แมงกุดจี่
อ่ะ แมงกุดจี่ นี่
ดูสิ
นี่ บ้านพี่หอมมีแมงกุดจี่ด้วยนะ จะบอกให้ เห็นไหม
บ้านเฮานี่ของบ่าเก่าเหมือนเปี้ยน มีอยู่
นั่นก็มาขายเอาความร้อน
เจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้า
อ้าว สมุนไพรมะระขี้นกค่ะ
ใส่แก๋งแคเนาะ เหมาะขนาด นี่ละจ้า นี่ เห็ดไข่ แต่คนบ่กิ๋น ขายจะใดนี่ เห็ดไข่เจ้า
เอา 100 เจ้า จานละ 100
ขายบ่ได้เน่อ อันนี้เปิ้นบ่กิ๋น ขอบคุณเจ้า
จ้า จ้า ไปถ่ายดอกไม้บ้าง ดอกไม้
ถ่ายแล้วเจ้า ดอกงามๆ ดอกดาหลาเนาะ
จ้า
ขอถ่ายหน่อยนะเจ้า